สวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณกับทางด้านทีมงาน บี เจ ซี นะครับ แล้วก็กับขอบคุณกับทางด้านแฟนคลับนะครับ ผมทุกท่านเลยนะครับ FC ท่านเจริญสาวศรีสะเกษ นะครับ ผมวันนี้ ก็เดี๋ยว อ่า เจอกันนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด อยู่ที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ ผมอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการกับทีมงานมหกรรมคอนเสิร์ตรถแห่นะครับผม
ขอขอถ่ายรูปได้ไหมไปนู่นน่ะ
ฮะ
ไปนู่นน่ะขอถ่ายรูปได้ไหม
ไปนู่นขอถ่ายรูปได้ครับ ขอถ่ายรูปได้จะเจอกันอยู่วันนั้น ไปรับเชิญแต่แต่ก็ถ่ายรูปได้เหมือนเดิมครับผม
เพราะอะไรก็ยอมให้ทุกอย่าง ทุกอย่างที่เธอเรียกหา ก็มาพอดีที่ทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย